ท่ารำประจำชาติไทยสวยวิไลชาติใดจะปานสืบทอดกันมาช้านานสืบทอดกันมาช้านานโลกกล่าวขานถึงนาฏศิลป์ไทยจีบง่ายอายไปจีบความตั้งวงลงตำหล่อแก้วแววไว วงกลางวงบนรำไป วงกลางวงบนรำไป ดูวิไลวิลาศงามตาดูวิไลวิลาศงามตา
สวัสดีค่ะมาพบกับครูนงอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะครูนงก็จะมาทบทวนท่ารำนะคะเกี่ยวกับนาฏยศัพท์นะคะให้นักเรียนฝึกท่าตามนะคะกับจังหวะเนื้อร้องของเพลงนะคะครูนงจะมีเนื้อเพลงมาให้ด้วยนะคะแต่ก่อนสำหรับท่าแรกนะคะก็มือเท้าที่เอวนะคะแล้วก็ย่ำเท้านะคะตามจังหวะนะคะ1 2 3 4 1 2 3 4นะคะฝึกย่ำเท้าก่อนนะคะส่วนท่าต่อไปนะคะก็เป็นท่าสอดสร้อยมาลาธรรมดานะคะท่าสอดสร้อยมาลาช้าๆนะคะ ลองทำดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะท่าที่2นะคะก็คือท่านี้นะคะท่านี้ปุ๊บ นะคะค่อยจีบนะคะแล้วค่อย ขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะคะ มืออีกมือหนึ่งหงายอีกมือหนึ่งตั้งนะคะอันนี้คือท่าที่2นะคะ ได้ไหมคะ ทำช้าๆค่อยทำนะคะ เอาใหม่นะ1 2 3 4ค่ะท่าต่อไปนะคะ คำว่าสืบทอดนะคะ กันมา ช้านานนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะสืบทอด กันมา ช้านานนะคะ ต่อไปนะคะย่ำเท้านะคะแล้วก็มืออีกมือหนึ่งวางหน้าขาอีกมือหนึ่งชี้ไปที่ปากนะคะย่ำเท้าไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะต่อไปท่านี้นะคะจีบหงาย หงายมาแล้วก็จีบคว่ำนะคะ ย่ำไปเรื่อยๆเอาใหม่นะคะ จีบหงาย หงายมาจีบคว่ำนะคะ แล้วก็ตั้งวงลงต่ำย่ำไปเรื่อยๆนะคะตั้งวงลงต่ำอย่างนี้นะคะ ได้ไหม ต่อจากท่านี้นะคะแล้วก็จะเป็นท่าล่อแก้ว 1 2 3อย่างนี้นะคะเอาใหม่นะ1 2 3 4 ต่อจากท่าล่อแก้วนะคะ วงกลางนะคะวงกลางระดับไหล่นะคะแล้วก็วงบนรำไปนะคะวงกลาง วงบน นะคะได้ไหม เริ่มฝึกไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูนงจะพาไปฝึกตามคลิปกันเลยค่ะ
ท่ารำประจำชาติไทยสวยวิไลชาติใดจะปานสืบทอดกันมาช้านานสืบทอดกันมาช้านานโลกกล่าวขานถึงนาฏศิลป์ไทยจีบง่ายอายไปจีบความตั้งวงลงตำหล่อแก้วแววไว วงกลางวงบนรำไป วงกลางวงบนรำไป ดูวิไลวิลาศงามตาดูวิไลวิลาศงามตา
ค่ะเป็นไงบ้างคะ ครูนงขอให้นักเรียนนะคะฝึกทำบ่อยๆฝึกซ้อมบ่อยๆนะคะแล้วนักเรียนก็จะร้องเพลงได้แล้วก็ฝึกท่ารำได้สวยงามนะคะได้ตรงกับจังหวะแล้วก็เนื้อร้องของเพลงด้วยนะคะสำหรับ EP ที่ 5 นี้ครูนงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะติดตาม EP ต่อไปได้เลยนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ